ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเล่นมาเดินเล่นเดินเที่ยวที่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอลัก อยู่ช่วงสถานีที่ 3 สังคมป่าเต็งรัง สถานีที่ 4 วิวภูซับลังกา และ จะไปและสถานีที่ 5 คือผากอลัก ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีที่ 4 นะครับ วิวภูผาซับลังกา ก็มองเห็นเทือกเขา ผาซับลังกา ในจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งมีความสวยงามพระราม8ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก็ตามผมไปเบิงคลิปกันต่อเลยครับ อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ACHILL Channel สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลมภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทรายทอง พาพี่น้องมาเดินเล่นมาเดินเที่ยว เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผากอลัก ช่วงสถานีที่ 3 สถานีที่ 4 สถานีที่ 5 สถานีที่ 3 คือสังคมป่าเต็งรัง สถานีที่ 4คือ จุดชมวิว ภูซับลังกา สถานีที่ 5 คือผากอลัก ก็ตามผมไปเบิ่งเลยนะครับว่า เส้นทางศึกษาธรรมชาติช่วงสถานีที่ 4 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 จะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิ่งกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ่งไปชมกัน ดีครับพี่น้องชาว AFC EP ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอลัก ในช่วงสถานีที่ 3 ถึงสถานีที่ 5 เส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอลัก EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 สถานีที่ 3 คือสังคมป่าเต็งรังนะครับ เราก็จะเดินไปสถานีที่ 4 สถานีที่ 4 เนี่ยวิว ภูซับลังกา ในเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่า ภูซับลังกา จังหวัดลพบุรี สถานีที่ 5 ก็คือ ผากอรักนะครับ พี่น้องชาว AFC เป็นผาที่สวยงาม เข้าเพาะทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติป่าหินงามบอกผมว่า เขาตั้ง ชื่อเพราะมีคนมาพอดรักกันที่ผากอรักนะครับ พี่น้องชาว AFC อย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังมาคลิปที่แล้วเนี้ย เส้นทางศึกษาผา ธรรมชาติผากอรัก ก็มีระยะทางประมาณ 2 กิโลครึ่ง นะครับ พี่น้องชาว AFC มีทั้งเบิด 10 สถานีที่น่าสนใจเหมือนกันเราก็มาไล่ไม้นะครับ จุดแรกคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอรัก แล้วก็มาสถานีที่หนึ่งคือการดำรงชีพด้วย ลำต้น สถานีที่สองก็คือ กล้วยไม้ในป่าเต็งรัง สถานีที่สามก็คือสังคม ไม้ป่าเต็งรัง แล้วก็มา EP นี้เป็น EP ที่2ของเส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอรักนะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนนี้ผมจะเดิน ใกล้ถึง สถานีที่ 4 แล้วนะครับ EP นี้ก็ตั้งแต่สถานีที่ 3 ก็คือ สังคม ป่าเต็งรังนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงวิวหน้าผา วิว ผา วิวผาซับลังกา เขต รักษาพันธุ์ป่าและเขตรักษา สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ภูลังกาในเขตจังหวัดลพบุรีนะครับ พี่น้องชาว AFC ก่อนจะไปที่อื่น ก่อนจะนั่นผมก็พาพี่น้องข้างล่างนะครับคือวิวทิวทัศน์ของ ภูเขา ตรงเนี้ยเป็นฝั่งเนี้ยก็เป็นเทือกเขา พังเหยนะครับ ที่ผมยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามคือ เขตพันธุ์รักษาป่าเขต รักษาพันธุ์สัตว์ และป่า ของ ซับลังกานะครับ พี่น้องชาว AFC จังหวัดลพบุรี เป็นเขตติดต่อกันนะครับ ทางอุทยานแห่งชาติเนี่ยจะเป็นผาสุดแผ่นดิน ก็มีเขตติดต่อของ 3 จังหวัด 3 ภาคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้พาพี่น้องชาว AFC มาถึง สถานีที่ 4 คือ วิวภูผาซับลังกาในเขต ของเทือกเขาพังเหยนะครับ ที่ทอดยาวมานะครับ พี่น้องชาว AFC จุดที่ผมยืนอยู่เนี่ย เป็น จุดที่ผมยืนอยู่เนี่ย ได้ยืนอยู่ตรงข้ามกับแนวเทือกเขาพังเหยที่ทอดยาวมา และมองเห็นไปยังเบื้องหน้านั่นคือ ความสวยงามของหมอกสลับกับทิวทัศน์ภูเขา ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา ต่อหน้าเฮาเนี่ยคือ วิวของภูผาซับลังกานะครับ วิวของภูผาซับลังกา ในเขตจังหวัดลพบุรี คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกานะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนนี้ผมก็จะพาพี่น้องยืนเบิงวิวทิวทัศน์ของภูผาซับลังกา ในเขตจังหวัดลพบุรี ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่เทือกเขาพังเหยหน้าผา ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ในเส้นที่ศึกษาธรรมชาติผากอลัก ตอนนี้ผมมาถึงสถานีที่ 4 คือสถานีวิวภูผาซับลังกา ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ พี่น้อง ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เนี่ยผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเดินเล่นเดินเที่ยวที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอลัก อยู่ช่วงสถานีที่ 3 สังคมป่าเต็งรัง สถานีที่ 4 วิวภูซับลังกา และจะไปและสถานีที่ 5 คือผากอลัก ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีที่ 4 นะครับ วิวภูผาซับลังกา ก็มองเห็นเทือกเขาผาซับลังกา ในจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก็ตามผมไปเบิ่งคลิปกันต่อเลยครับ เนี่ยผมก็ได้เดินมาถึงสถานีที่ 4 คือวิวภูผาซับลังกา ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ อยู่ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอลัก EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 ของเส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอลัก ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อุทยานแห่งชาติป่าหินงามอย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังมาแล้ว เป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมินะครับ มีหยังแด่อุทยานแห่งชาติในจังหวัดชัยภูมิ ก็มีอุทยานแห่งชาติทรายทอง อุทยานแห่งชาติภูแลนคา อุทยานแห่งชาติตาดโตน และก็อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามใน ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนนี้ผมอยู่ช่วงสถานีที่ 4 คือ วิวผาซับลังกานะครับ แล้วก็กำลังจะเดินไปสถานีที่ 5 คือเส้น ผากอลักนะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนนี้ก็เป็นเส้นทางอยู่ริมหน้าผานะครับ พี่น้องชาว AFC ทั้งหลาย ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอลักเนี่ย ผมก็น่าจะตัดเป็น CEP นะครับ พี่น้องชาว AFC มันมีทั้งเบิด 10 สถานีที่น่าสนใจนะครับ พี่น้องชาว AFC อย่างที่ผมเล่ามาข้างต้นแล้วนะครับว่าสถานีที่ 1 คือการดำรงชีพด้วยดำต้น สถานีที่ 2 ก็คือ กล้วยไม้ในป่าเต็งรัง แล้วก็สังคมป่าเต็งรังนะครับ สถานีที่ 4 คือที่ผมผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็คือ วิวภูผาซับลังกานะครับ พี่น้องชาว AFC สถานีที่ 5 ก็คือผากอลัก สถานีที่ 6 ก็คือ กล้วยไม้ เอ้ยดอกกระเจียวขาวในป่าเขียว สถานีที่ 7 เนี่ยคือ ไม้ รูลม ต้นไม้รูลมหรือไงบ่แน่ใจนะครับ แล้วก็สถานีที่ 8 คือ หินกอลัก สถานีที่ 9 ไฟป่าคืออะไร สถานีที่ 10 ดอกกระเจียวในป่าใหญ่นะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนนี้ผมก็เดินริมหน้าผาเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผากอลักไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องในผาในเขตอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นป่าต้นไม้จริงหลัง เต็งหลังบักคาโมง นะครับ พี่น้องชาว AFC ส่วนไม้จะเป็นต้นเต็งต้นหลัง เราก็เดินไปเรื่อยๆ ก็ ตอนนี้ก็มาถึงท้ายๆคลิปแล้วนะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไป ที่ ผากอลักนะครับ สถานีที่ 5 เราก็จะตัดคลิปประมาณ EP 1ประมาณ 15 นาทีนะครับ พี่น้องชาว AFC บ่เกิน 15-16 นาทีนะครับ เราก็เดินเล่นเดินแบบชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินเข้าถึงกลางเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาก่อรักนะครับ ใกล้ถึงสถานีที่ 5 แล้วคือสถานีผาก่อรักนะครับ พี่น้องชาว AFC ออกจากสถานีก่อรักก็คือเป็นทุ่งดอกกระเจียวขาวในป่าเขียวนะครับ พี่น้องชาว AFC แต่เฮามาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็คือมีอยู่นะครับ แต่บ่รู้ตอนนี้มีบ่ ร่วงโรยไปยังนะครับ เนื่องจากวันที่ 12 สิงหาที่ผมมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็ฝนตกลงมาอย่างแรงนะครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องชาว AFC มาถึง EP ที่ 5 แล้วนะครับ คือมาถึงสถานีที่ 5 แล้วคือผากอรักนะครับ พี่น้องชาว AFC ผากอรักเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์บริเวณด้านล่างของผา ซึ่งมองลงไปในเขตรักษาพันธุ์ป่าซับลังกาในจังหวัดลพบุรีได้ โดยมีความสูงประมาณ 280 เมตรนะครับ พี่น้องชาว AFC คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมาก ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเดินเล่นเดินเที่ยวที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอรัก อยู่ในช่วงที่สถานีที่ 3 4 5 สถานีที่ 3 คือสังคมป่าเต็งรัง สถานีที่ 4 คือวิวผาซับลังกานะครับ พี่น้องชาว AFC แล้วก็สถานีที่ 5 คือผากอรักนะครับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ACHILL Channel ผม ACHILL Channel นะครับ EP นี้ผมก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม EP นี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเดินเล่นเดินเที่ยวที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอรัก อยู่ช่วงสถานีที่ 3 สถานีที่ 3 สังคมป่าเต็งรัง สถานีที่ 4 คือวิวผาซับลังกา สถานีที่ 5 คือผากอรัก ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องชมกันดีนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ไปกินอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย ACHILL Channel ครับ